สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะก็เป็นวันที่ 12 สิงหาคม พศ 2566 ค่ะมื้อนี้เนาะค่ะแม่หมูก็จะพาท่านผู้ชมเนาะค่ะมาติดตามรับชมแนวทางแม่ครัวปู่ 40 เนาะค่ะงวดวันที่ 16 สิงหาคม พศ 2566 เนาะค่ะมาเบิ่งเนาะนำกันเนาะค่ะว่า แม่ครัวปู่ 40 เพิ่นจะได้แนวทางเลข 3 ตัวจากพิษณุโลกมาตัวไหนเนาะค่ะท่านผู้ชมหลักร้อยตัวไหนมาเบิ่งนำกันค่ะ
แม่สุขูสุคน
อ่า ครับผม
ที่เป็นแม่ดีเด่นหรือหยังก็ตาม
ครับ
สวัสดีค่ะคุณแม่
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า
แม่ครัวขออวยพรให้วันแม่ทุกคนเป็นแม่
เออ
ค่ะ
แม่พวกที่เป็นแม่แม่ทุกคนเนาะ
ค่ะ
ขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำร่ำรวยๆเป็นร่มโพล่มไทรของลูกหลานเด้
อ่าส
อ
ค่ะสาธุค่ะแม่สิน
าธุเอา FC ถามเขามาว่า เลขหลักร้อยเลขมีที่มามาแล้วบ่
มาแล้ว
อ่ะมาแล้วเอาเดี๋ยวจังนั้นนะท่านผู้ชมจังมาฟัง
แมนจังฟังกัน
เดี๋ยว บ่าวเฒ่าเตรียมในก้อนไล่ซื้อถวายพอดี เปิดดวงน้ำปูก่อนครับผมเอามาครับมา
ฝากน้ำแหน่ไม่อยู่
<laughs> บอกแต่เล็ดตน
อย่าให้แม่ชิ้นได้ผัวเด้อเพิ่นสิหนีจากวัดละบัดนี้เนี่ยก็มีแบบถ้าแม่ชิ้นอยากให้อยากได้ก็สิบ่ได้ตัวนี่ว่ะ
อ่า ครับ
หันหน้ามาหันหน้ามาแม่เออ
อ่า เอานะครับผม
ให้อยู่งึกอยู่ก็สิบ่ได้ตัวนี้เป็นแนวนี่ผู้นกบ่ให้เอาก็มีว่าซั่นดอก
อดเอาอดเอาเดี๋ยวก็ได้
เว้าม่วนเด้อพี่น้อง
ค่ะ
แม่ครัวเป็นคนเว้าม่วนแม่ครัวเฮฮาเป็นจังซี่ล่ะ
ค่ะ
ว่า
FC ถามมาหลักร้อยจากเพิ่นว่าหลักร้อยแมนเลขมีที่มาหลักร้อยเพิ่นแม่นงวดที่แล้วเพิ่นให้4นะครับเนาะเพิ่นเด่นมา 4 4กับ 5 นะครับ
ของพิษโลก อ๋อ 4 4กับ 5 แม่น มันผันมาออก453
453เนาะชุดที่เพิ่นจับให้483
ของเพิ่น ของเพิ่นเป็น483
เพราะว่าเพิ่นเด่น8มี8
ค่ะ
1 8 3 8 5ท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมา
แม่นค่ะ แสดงว่าเลขเพิ่นก็คักอยู่เดะเนาะถือเครื่องหลักหน่วยหลักร้อย
นะครับ คักอยู่เทั้งหลักร้อยเทั้งหลักหน่วย
อ่ะพลาดที่หลักสิบเฮาบ่เป็นหยัง
จังว่า อ่า
มีเข้ามีหลุด
ครับ
หลุดดูๆคือของแม่ครัวนี่แม่ครัวก็สิตายคือกัน
ต้องมีขั้วเด็กวิ่งกับแมนอยู่จังไดคือว่าฝันดี
ฝันแหม
อ่า
ซื้อลอตเตอรี่ใส่ถุงไว้แล้วจังได๋ฝันสองคืนเรียงกันแล้วฝันว่าได้แต่นับเงินใบพันเป็นแหนบเป็นแหนบอยู่
อ่า อืม เอา โอ
อืม
บัด้นี้คืนแรกจักเงินใบพันจักมาแต่ไสเป็นแหนบเป็นแหนบอยู่เอายัดใส่กระเป๋า
อืม อื ม
บัดนี้มื้อที่สองมาแล้วมาฝันอีก
อืม
ฝันว่าไปทำงานไสบุ
อืม
แล้วมีอ้าย แล้ว ออกจากหน้างานก็เลยไปหาอ้ายอ้ายเลยถิ่มกระเป๋าให้เอานี่ว่าซั่นอ้ายแล้วว่ามึงบ่มีเงินบ่ว่าซั่น
อืม อืม
เอ้าข่อยก็มีข่อยบ่มีเงินข่อยก็เฮ็ดงานอยู่แม่นละว่าจั่งซี้ล่ะหมู
อืม
ค่ะอืม
อืม
เอานี่เอาโลดเอากระเป๋าไปพะนะ
อืม
เพิ่นล่ะ ฉันเอากระเป๋ามาพื้อเบิ่งล่ะมีแต่เงินใบพันประมาณอยู่หมื่นกว่าบาทอะอยู่ในหั้น
ค่ะ
อืม
มันก็เลยว่าเฮ้ยอ้ายฉันบ่เอาของอ้ายดอก
ครับ
อันฉันสิไปหาเฮ็ดงานเอาใหม่ดอกอุ๊ยอ้ายเอาให้นี่เอาโลดว่าซั่น
อืม
แล้วก็มานับเป็น6,000บัดเป็นเงิน6,000เอาแบ่งครึ่งหนึ่งมาให้น้องมาเถาะ
โอ
อืม้
แบ่งครึ่งหนึ่งมาให้น้องก็เลยว่าโอ๊ยแม่บัดนี้แม่ก็เลยว่าจั่งซี้เอา5,000ก็พอดอกอ้ายเอาคืนไปซะ1,000เพิ่นยังว่าอีกอยู่
อืม
โอ้ย
บ่
เอาคืนไปให้เขาเจ้าบัดนี้
บ่แม่นจะเข้าหรอบ่งวดนี่
ค่ะ
บ่รู้แต่ว่าเอาเงินใบอันเงิน5,000น่ะใส่ในกระเป๋าพร้อมเรียบร้อยก็เลยกลับคืนมาเฮ็ดงาน
เลขแม่ขั้วงวันนี้วิ่ง3กับ 4มีจับคู่ให้ตัวใดนะครับ
แม่น จื่อบ่ได้แล้วบาดอยู่ไสบุ
บ่าวเฒ่าก็ลืมเอามาอยู่ในรถเอาบ่เป็นหยังเนาะครับท่านผู้ชม
เออ บ่เป็นหยัง แม่น
เพราะว่าคลิปนี้ จะพาท่านผู้ชมมาชมหลักร้อยเลขมีที่มากับชุด3ตัวเพิ่นส่งมาให้แล้ว
แม่น
ท่านผู้ชมมาชมนำกันว่าหลักร้อยเพิ่นเน้นตัวใดเพิ่นให้มาตัวใด
แม่น
ตัวใดล่ะจำได้บ่
เขียนมาเขียนมาเขียนมาเขียนพร้อม
เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียน เอาเขียนพร้อมมาสั่น
<laughs>
<laughs>
เขียนพร้อม
เลขมีที่มาชุด3ตัวนะครับเนาะ
ของพี่โลก
นะครับผม16
อ้าว สองตัวก็สิเห็นเบิดซุคนล่ะเนาะ
หลักร้อยเป็นตัวใดมาครับผม
หลักร้อยเพิ่นให้4กับ5ตัวเก่า
หลักร้อย4กับ5ครับผม
แม่นจับที่414
หลักร้อยเนี่ย 414ครับ
416
416
418
418ครับ
514
514
516
516
518
518ชุด 2
ตัวเน้น
ครับตัวเน้น
เจ๊ว่าน่าจะเป็นตัวนี้กับตัวนี้
ครับตัวใดครับ
สองตัวนี้
นี่ครับ
แมน
416 418 518เอาพี่น้องหลักร้อยมาแล้วนะครับ4กับ 5ครับ
แล้วก็ตัวนี้ FC ผู้ล่อนะ ผู้ล่อเลขพิโลก
ชุด2ตัวของเพิ่นงวดนี่คือ14 16 18 แม่นบ่
แมน แมนค่ะ
วิ่งเพิ่นให้วิ่งหนึ่งบ่งวดเลย
วันนี้แมนเพิ่นให้วิ่งหนึ่ง
ให้วิ่งหนึ่งนะครับเนาะครับชุด2ตัวก็14
แมน
16 18นะครับท่านผู้ชม
แมน
เดี๋ยวของเมสินชุด2ตัวเดี๋ยวเบาเถาไม่เบิ่งนะครับอยู่เทิงรถพี่น้องบ่ได้ติดลงมานำนะครับเพราะว่าเพิ่นฝันดีเด้
แมน
จะย้ำให้ไปนำเลยว่า
ซื้อลอตเตอรี่ไว้ใส่กระเป๋าล่ะไปฝัน
ครับ
ก็สิรู้คือมันสิถือ
ลอต
ลอตเตอรี่บ่
ลอตเตอรี่ซื้อไว้ตัวใดแม่
อิหยังล่ะ73
เอา
73ติ
ค่ะ
73ที่คู่ของแม่เนาะ
แมนของเมสินมี
มี 63 73 83
แมน ของเมสินเอาเดี๋ยวเบาเถา
อืม
ย่างไปที่รถก่อน
เฮ้ย 73แน่
เดี๋ยวเดินไปที่รถก่อน
ว่ามันเข้าแล้วบ่แม่73แม่ ละสามตัวนี่แม่มักนำเขาเจ้าบ่แม่แม่มักชุดใด
เดี๋ยวเดินไปเอาชุด
สามตัวนี่ ชุดสามตัว
ตัวนี้มันก็เข้ากับเลขแม่เนาะ
นี่
แม่นเนาะตัวนี้เนาะ
แม่นจะ41เลยบ่ ค่ะ
มาเข้าเจ้านำเข้าเจ้าอยู่ตัวนี้ล่ะ
มัก416นี่บ่
แม่น
อืม
414ก็มามันมายากๆเลข4เนาะ
แม่น
เลข4มายากๆงวดนี้
ค่ะ
แต่ว่าในใจแม่แม่มัก73
ในใจแม่แม่มัก73
แม่น
อืม
ในเลขของแม่ได้เนี่ย
ค่ะ
73มัก73
ค่ะ
73 83ไปจังซั่นนะหมู
ติด3แม่มักติด 3บ่
แม่นแม่นติด3
ค่ะ
ส่วนมากสิเน้นไปทางบน
อืม ส่วนมากจะเน้นไปทางบน
แม่นงวดนี้แม่อาจจะมีเน้นได้จักหน่อย
ค่ะ เออ <laughs> ค่ะ เอาท่านผู้ชม แม่เพิ่นก็เน้นมาให้แล้วนะคะ แม่บอกว่าแม่มัก73 83
แม่น แม่ซื้อลอตเตอรี่อันไว้เนาะแม่เราฝันว่าได้เงินสองคืนเรียงกันต่อกันแหมมันสิถูกเลขบ่ถาม
ค่ะ
FC เบิ่งอยู่ดอก
ค่ะ
FC ผู้ใดเคยฝันว่าได้เงินนั่นโทรมาเว้าสู่ฟังแหน่เด้อ
เอา ค่ะ ตามที่แม่สินนี่ ถ้าแม่สินฝันว่าได้เงินได้ของได้จั่งซี้แม่
บ่เคยฝันว่าได้เงินเที่ย
บ่
แม่นแต่ว่า
อ๋อ
คันฝันว่าได้สร้อยนี่บ่ถูกเด้อ
ค่ะ แต่ว่าบางคนก็ฝันว่าได้เงินนี่ก็บ่ได้
บ่ถูก
บางคนก็ว่าได้เดะแม่
แม่น แม่นเออเป็นบางคนอยู่แต่ว่าถ้าฝันว่าได้ปลามันคือจั่งได้อยู่
ค่ะ
เพราะว่าฝันว่าได้เงินนับใส่กระเป๋าสองคืนนี่ที่แน่ๆต้องถูกแล้วลอตเตอรี่
ค่ะ อืมมั่นใจเลยแม่นบ่แม่
อี ต้องถูกเพราะว่าบ่เคยฝันได้เงินเที่ยเนาะ
อืม ค่ะ เอาท่านผู้ชม ของแม่เพิ่นก็ว่ามัก73 83ลอตเตอรี่ จัดไว้แล้ว
จัดไว้แล้ว
73ค่ะ อันนี้เป็นเลขมีที่มาเนาะค่ะ จากพิษณุโลกหลักร้อยเพิ่นก็ให้มาแล้วเนาะค่ะ4กับ5เพิ่นให้มา414 416 418แล้วก็ 514 516 518เน้น3คู่เนาะแม่เนาะ
FC ผู้รอคอย ค่ะ
เน้น416 418 518ค่ะ เอาถ้าท่านใดชอบนำเพิ่นก็จัดได้เนาะค่ะท่านผู้ชม โอ้ฝันดีเนาะแม่เนาะ
เอานี่ของแม่สินท่านผู้ชมเดี๋ยวเอามาแล้ว
เอานี่ค่ะ
นี่ละของแม่นี่แม่ว่ามันจะเป็นตัวกลับหรือเปล่าเพราะว่า
อืม อ่า
แม่กลับคืนมาเฮ็ดงานแม่นบ่แต่
อ่า
ค่ะ
ว่าแม่ซื้อลอตเตอรี่ไว้73เด้
อืม
บ่ได้ซื้อ37
บ่ได้ซื้อ
ค่ะ
แม่น
37นี่ครับนี่ของแม่สินนะครับผม ครับ
ตัวนี้มันตรงเอ้าโอ้นี่เด้ตัวนี้เนาะนี่เนาะ
เอาปากกาปากกาไม่ใส่
จ้ะ ตรง 14
ตรงกับตัว14ตัวนี้เนาะแต่ว่าบ่ได้ซื้อเด้
ค่ะ
เอาครับผม จะเขียนเลขวิ่ง เอาท่านผู้ชมเลยนะครับของแม่สินครับเป็นฝันดี
แต่ว่า แม่สินเพิ่นซื้อ73บ่ได้ซื้อ37เด้ แม่สินน่ะซื้อ73อันใส่ในลอตเตอรี่ไว้
ค่ะ
อันนี้เพิ่นวิ่ง
เขาละว่าเก็ตท้ายก็แม่สิซื้อ73อัน37นั่น
อันนี้วิ่งหนึ่งนะแม่สินเนาะ
เออซื้อ37นั่นล่ะเว้ยซื้อ 37 ซื้อ
37หรือ 73
เอา
37
เอา
สับสนแล้วบาดนี่เออเอา
เออแม่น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 
อืม
ว่าสิไปเอามาให้เบิ่งดอกลอตเตอรี่เนี่ยอะ
เอา
เอาไปมาไปมาแม่ไปมา
มันคือจังจื้อบ่ได้แท้บุเว้ย
<laughs>
นี่ครับเลขมีที่มาจากพิษณุโลกนะครับเนาะวิ่งวิ่งหนึ่งนะครับชุด2ตัวมี14 16 18นะครับหลักร้อย4กับ5นะครับจับใส่ก็ได้ตามนี่414 416 418 514 516 518 นะครับวิ่ง1นะครับหลักร้อยพิษณุโลกนะครับนี่ของเมซินนะครับเอาเบิ้ง
น้อย
หมู
ลอตเตอรี่โอ้งวดนี้ก็
หมูเบิ่งแม่ซื้อหมู
เอา
จักสิเป็นโตใด17ก็มีเด้อบ่าว
นั่น
นี่เนี่ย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 เห็นบ่
เอา
อ๋อนี่บอได้37นี่บอ
แม่น
อ๋อ
ตัวตรงอยู่เด้ล่ะเนาะนั่น
อืม
37เอาคือมี29ไปมัดมาทางไหนนี่29นี่ก็ได้
เอา
38นี่แม่สิน14เอ้า14ตรงกันครับไอ้พิษณุโลก 27
แม่น 27
30
30 30มันติดเลขแม่นะ
30ติด 3
1 17
17
ติดเลขของพิษโลกเหมือนกัน
ติดเลขติดเลข1ติดเลข เลขติด
1เลขติด
ครับท่านผู้ชมเอานี่เพิ่นว่าได้ลอตเตอรี่
แม่น ฝันดีดี
37เห็นบ่ครับ
ซื้อแล้วจังใดจังมาฝันว่าได้นับเงินสองคืนเข้ากระเป๋า
ครับ
อีหลี แต่ว่าสิถืกบ่เฮ้อมันสิตัวเอาอีกบ่หมู
อืมสิบ่เข้าอยู่บ่แม่
แม่ครัวบ่เคยถืกเลข บ่เป็น3 เดือนซ้อนแล้วบ่
โอ้ย มาแต่เลขวิ่งเนาะแม่เนาะ
เอาท่านผู้ชม แคปหน้าจอหลักร้อยนะครับหลักร้อยจากพิษณุโลกนะครับเนาะและเลขวิ่งวิ่งหนึ่งหลักร้อย4กับ5นะครับชุด2ตัวกัน14
ค่ะ
16 18ครับหลักร้อย4กับ5นะครับเพิ่นจับใส่ของแม่ครัวปู่40วิ่ง3กับ4นี่ครับผม เพิ่นว่าได้ลอตเตอรี่มา37ฝันดีเลขติดนี่678นะครับเดินดีมาทั้งปีมา2ตัวนะครับมาบนนะครับผมแคปหน้าจอตามนี้ท่านผู้ชม
แม่น
เอาขอบคุณแม่สินนะแม่สินเนาะ
ค่ะ
เฮงๆนะครับได้โชคกัน
เดี๋ยวฟังความแม่ครัวคักปานใดเด้อ FC เอ้ย <laughs> แม่ครัวบ่ถึก3 4 5 5งวดแล้วเด้อ
ค่ะ
เออ
เอาฝากกันคลิปหน้าพี่น้องสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะแม่สิน
ค่ะ